การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมรายการมาท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัดเถรพายของเราในวันที่ สิบสอง ก็จะมีงานเทศกาลนะครับถวายขนมครกหลวงพ่อโต ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีการถวายขนมครกหลวงพ่อโตนะครับแปดสีด้วยกัน ซึ่งใช้สีธรรมชาติในการปรุงแต่งแล้วก็รสชาติก็อร่อยประการสำคัญ ที่หมู่บ้านเถรพายแห่งนี้และวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นตำนานของสมเด็จพระนเรศวรกีฑาทัพโดยเฉพาะ เรื่องการถวายขนมครกนั้นถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งมงคลของหมู่บ้านถือปฏิบัติมากันโดยตลอด ฉะนั้นในช่วงการจัดงานวันที่ สิบสอง เนี่ยนะครับการตุลาคมนี้ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมรายการนะครับ มาท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีของเราที่มี เทศกาลหรืองาน ถวายขนมครกหลวงพ่อโตณวัดเถรพายอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ